สองทุ่มก็ไปกินข้าวลูกเดี๋ยวฟังตัวนี้ก่อนฟังตัวนี้ก่อน ต่อไปสกลนครเฮาน่ะเอากราฟิกขึ้นมาเลยสถิติน่ะเออเราตัดสินใจเองเลยน่ะเออ ช่วงใดที่ฝนมันมามันฝนมันเริ่มมาแล้วบ่มันกักเก็บน้ำไว้ แล้วทีนี้เบิ่งดีๆนะ น้ำใต้ดินของเฮามันอมอยู่แล้วน้ำภูเขาเข้าใจไว้เขาเจ้าเอิ้น เข้าใจไว้ บ้านเฮามันเป็นดินภูหรือว่าเป็นดิน เป็นหินเข้าใจไว้แล้วทีนี้น้ำมันลงมาที่บักษาไปถ่ายรูปไว้แต่ละหม่องแต่ละหม่องนะ แล้วที่นี่น่ะตัดสินใจเลย ลงหน้าเลยเข้าใจไว้ลงหน้าก่อนเลยเข้าใจไว้ แล้วมันมีมือหนึ่งผมสงสัยว่าเออ อุดรธานีมันเป็นหยังคือจัง ดำหน้ามันคือยังเคลื่อนไปแท้เข่าม่านนะเขาเจ้าเอื้อนเข้าใจไหม แล้วทีนี้ตัดสินใจปล่อยไม่ต้องเอาบักดงสารคามเข้าใจไหม เอาคนอยู่หันไปปล่อยเลยเข้าใจไหมค่อยๆปล่อยออก จระบีซื้อจระบีไปท่าไปเลย จระบีนะเข้าใจไหม เอาเสือกมัดแอลเลยมัดแอลดีๆมัดแอลดีๆคือยังมัด มัดตัวนั้นนะเออถ้าบ่มี safety เราให้บักนึงค่อยๆปล่อยมันจะปล่อยลงมาได้เวลาเอาจระบีอัดนะเอาจระบีออกไปเลยนะเข้าใจไหม แล้วที่นี่เวลามันบ่ได้นะปล่อยบ่แม่นเคาะเคาะเลยเคาะเอาจระบีไปอัดเลย จระบีรุ่นใดก็ได้ เอาใส่มือนะ เราค่อยมาล้างรูปขึ้นรูปขึ้นเลยเวลานะเข้าใจไหม แล้วก็เรื่องเขื่อนน้ำอุ่นแล้วออกใบว่านั่นบ่ ผมบอกว่าให้ออก ขยับออกมาอีกตีนเขื่อน แต่เฮ็ดหน้าได้เข้าใจไหมแล้วที่นี่ไปเบิ่งเขื่อนชัยนาท ผมเป็นคนแก่ได้เขื่อนชัยนาท บอกว่าให้ใส่ให้เซาะ ให้เซาะถนนเลยเราใส่สายยางดูดค่อยๆปล่อยออกมา สายยางระดับน้ำเขาเนี่ยแต่ว่าเอาใหญ่เติบเป็นว่าที่บอกที่บอกจากบอกแล้วมันว่าเออค่อยๆค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆเขื่อนชัยนาทบ่ได้ท่วมนะปีนี้ เบิ่งดีๆนะ แล้วเบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้ดีๆอ่ะ
อ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ตอนนั้นเราพูดถึงคนที่จะมาบริหารทางด้าน กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็คือคุณปิยพรธานีเนียมเหมือนเดิม จะมาบริหาร
เมื่อพูดถึงคนนี้นะ เขาเส้นใหญ่อยู่นะ คนนี้นะครูปิครูปิน้องบัวละเหวในเส้นใหญ่นะ ผมเคยเขียนโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนะ เอ่อเรื่องนี้มันอยู่ที่บ้านพลงามเรานั่นแหละ เขตอำเภอหนองหานนะ แล้วเรื่องใดเรื่องหนึ่งผมก็ดีใจอยู่หรอก ที่เพื่อนเชื่อผมนะ แต่โกหกไว้ โรงพยาบาลหนองหานสอง นะ แล้วก็โกลบอลเฮาส์อำเภอหนองหานผมเป็นคนบริหารนั่นน่ะ นะจำไว้นะคนไทยนะพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์ลูกไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นพ่อศักดิ์ตดออกมาก่อนนะ นะจำไว้นะลูกนะ เขียนตลาดไว้ ทำอย่างดี มีบุคลากรเข้ามาเสริม โอ้ยไดโนเสาร์น่ะเธออยู่หน้าหนองบัวเราน่ะอุดรธานีน่ะอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้พ่อซื้อให้เท่านี้เหลือไว้ให้น้องแค่นี้ขายที่ไร่ที่นาให้โรงงานสีตรังยางพาราคณะรัฐบาลไทยนะเธอนะแล้วก็ในเรื่องไปซื้อที่ไว้ไอ้ไอ้ตัวที่ออกข่าวนะเออจำไว้ดีนะลูกนะคือพ่อศักดิ์ไม่อยากจะให้ต่างชาติคือซื้อกันไว้ แล้วทีนี้ให้ต่างชาติมาเอ้ยมาทำให้กูหน่อยได้เว้ยแต่นี้กูต้องสำรวจกลุ่มกรีนพีซก่อนนะเข้าใจนะลูกนะจำไว้นะอยู่ที่บ้านดุงลูกหลายอย่างอย่างพ่อศักดิ์ทำไว้ กล้วยน้ำว้าอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ ก็ส่งไปนู่นมหาวิทยาลัยเขาเรียกว่าลำไพพันนีนครปฐมนะเข้าใจหรือเปล่านะไม่ต้องกลัวพ่อศักดิ์พูดไทยได้ลูกนะนะ
ของเรา นะจำไว้นะปิยพร ธานีเนียมนะ ต่อไป เพลงมดคันไฟภายใต้ชายกระโปรง เท่ากับ ขอรูปภาพ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบการสื่อสาร ออกมา ดูหน้าเอาไว้ครับ นี่แหละครับกลุ่มที่บริหารประเทศไทย แล้วมาในช่วงของช่องปราสาทผึ้งเสียงทอง ได้ยินข่าวว่าการที่คุณทำช่องตัวนี้ขึ้นมาผมเป็นคนเสนอไป คุณมีหน้าที่ฟังเพลงอย่างเดียว อย่างน้อยๆคุณต้องฟังเพลง วันหนึ่งสิบถึงยี่สิบเพลงที่ประชาชนชาวสกลนคร แต่งขึ้นมาแม้กระทั่งบทกวีแต่ยังไม่ได้ส่งไป ให้คุณ ทางด้านเขาเรียกว่าโบตันโบตันเป็นคนเขียนหนังสือให้ผมอ่านอีกทีหนึ่งนะ นะ อย่าลืมนะครับนะ นะ จำไว้นะครับ ผู้ชำนาญการพิเศษ ผู้ชำนาญการพิเศษนะ ขอตรวจสอบหน่อยนะวันนี้นะประชาชนคนไทยขอตรวจสอบท่านหน่อยนะ ว่าท่านได้มาอย่างไร หรือว่ามีการซื้อไหมคำว่าผู้ชำนาญการพิเศษก็คือ จะต้องชำนาญและก็เชี่ยวชาญ ในด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ว่า จะไปเชี่ยวชาญทุกด้านนะผู้ชำนาญการพิเศษนะ คำว่าพิเศษก็คืออะไร คุณต้องเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ผมภาวนาให้คนไทย เก่งทุกเรื่องไม่ต้องเป็นผู้ชำนาญการพิเศษก็ได้ เข้าใจหรือเปล่านะไม่ต้องขึ้นมา ดูหน้าไว้ จะบริหารสมองเราคนแบบนี้เหรอจะมาบริหารสมองเราฮะ ดูเครือญาติมันไว้ยกเว้นผมคนเดียวแล้วก็คนที่เข้าใจในคำพูดผม ไปทำงานอยู่ที่ อะไรบางอย่าง มันวางแผนไว้ตั้งนานแล้วเพื่อที่จะทำอะไรไว้ ค้าประเวณี ค้าประเวณีไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ย หลังจากที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ มาไว้ที่บ้าน เอาจดหมายออกมา ที่มันเขียนมาหาพ่อแล้วก็หาแม่ บอกว่าจะไปเปิดร้านคาราโอเกะอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอหนองบัวระเว ดูหน้ามันไว้ดีๆแล้วอย่าเรื่องมาก แถมันออกมาคนกลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรบางอย่างตอนเย็น รอฟังข่าวดีๆรอฟังข่าวดีๆทั่วประเทศไทย แล้วก็ไปทั่วโลก หนึ่งชั่วโมงผมจะออกข่าวเอง วันนี้สดๆ
อย่าลืมแชร์ต่อนะลูกนะ นะเดี๋ยวพ่อศักดิ์แชร์ไปก่อน channel ปราสาทผึ้งเสียงทองนะ แล้วก็ดูหน้าไว้นะลูกนะต้องมีเครื่องเสียงไว้ฟังเพลง นั่งฟังเพลงสักสิบยี่สิบ เอาเฉพาะคนสกลนครที่เราแต่งเข้ามาเลยแหละ เข้าใจหรือเปล่าบทกวีผมก็อยากจะให้ไทยสกลนครได้ นะเพื่อที่จะทดแทน อ่าอย่างตัวอย่างเช่น อ่า ใครกันเนาะหนุ่มสกลคนเขียนเพลงพี่ยิวยิวใช่ไหมเออพี่ยิวคนเขียนเพลงนั่นแหละ แทนทดแทนกันขึ้นมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่า อ่าจะไปฟังเฉพาะของเพื่อนพอดีของเพื่อนอยู่ตัวปุ๊บก็คือ ล่องเสียงของเพื่อนเวลานั้นจะอยู่ตัวทันทีเลยนะลูกนะ จำไว้นะเดี๋ยวพ่อศักดิ์จะใส่ให้นะ channel